ก็เป็นคลิปที่3นะครับถือว่า เรื่องคาบูเอา3คลิปแล้วกันนะครับ ที่ผมมักจะย้ำว่าคาบูต้องดีระบบไฟต้องดีนะครับรถเก่าไม่ใช่ว่าฟิตเครื่องดีให้ตายแต่2อย่างนี้ไม่ดีก็จบนะครับมันปัจจัยหลายอย่างที่ควบคู่กันไปนะครับอย่างคันนี้นะครับที่ผมแก้ปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเรื่องคาบูนะตอนนี้นะครับที่ผมลงไปเมื่อตอนสายนะครับ2คลิปก็ วิธีการแก้นะครับหลังจากตอนนี้ผมก็ประกอบไปเสร็จสับแล้วนะครับ ประกอบไปเสร็จสับเดี๋ยวจะลองวิ่งรอบนึงประมาณสัก10 กิโลนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ปรับจูนปรับนมหนูลูกลอยลูกเร่งอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแก้ปัญหาน้ำมันไหลตูดอะไรต่างๆแล้วนะครับเรามาดูการสตาร์ทว่าติดง่ายไหมนะครับแล้วก็จอดทิ้งไว้มีน้ำมันไหลหรือเปล่าตอนนี้ผมก็เปิดก๊อกทิ้งไว้นะไม่ได้ปิดนะครับเป็นคลิปที่3เดี๋ยวผมจะจบคลิปไปนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ฝาครอบไปหมดแล้วนะครับจะไปลองวิ่งนะครับประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ ถ้าจบเย็นนี้จะได้ยกไปส่งนะครับคันนี้เดี๋ยวจะกลับมาล้างนะครับตอนบ่ายอาจจะล้างขัดเงาให้รอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ผมประกอบไปเรียบร้อยละผมจะให้ดู2คันเลยนะครับเรื่องคาบูนะ ก็จะเห็นว่าติดง่ายนะครับติดง่าย เหลืออย่างเดียวก็คือจอดทิ้งไว้ว่าจะไหลตูดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างคันนี้นะครับ ทำไปอาจจะไม่ค่อยได้ขับหรือว่ายังไงนะครับเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องแบตนะครับแบตเสื่อมกลายเป็นว่าต้องโดนแบตอีกลูกหนึ่งแบตทั้งที่ใหม่อยู่นะลูกนั้นนะครับตั้งอยู่เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ลามมาเรื่องแบตนะครับผมวัดโวลต์ให้ดู ลูกนี้ผมถอดมาชาร์จ2รอบแล้วเมื่อวานก็ชาร์จไป รอบหนึ่งนะครับเช้านี้ก็มาชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบต รุ่นสตาร์ทมือแอมมันต้องเต็มนะครับถ้าไม่เต็มก็ไม่ได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับผมชาร์จเช้ามาก็ชาร์จอีกรอบหนึ่งนะเห็นไหม มันต้องอยู่ประมาณ12อันนี้ เหมือนเดิมนะครับ11ซึ่งมันมีไฟอยู่แต่ไม่เพียงพอต่อการสตาร์ทมือนะครับที่สตาร์ทให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือ แบตใหม่นะครับแบตใหม่ แบบนี้ก็ใหม่นะครับใส่รถมาติดรถมา แต่อาจจะผมเดาเนื่องจากอาจจะเก็บนานหรือว่ารถไม่ค่อยได้ขับนะครับมันเสื่อมได้นะครับมันไม่ได้ว่าเสียแล้วก็ไม่มีไฟนะมีไฟนะครับใช้ได้ถ้าเอาสตาร์ทเท้าติดวิ่งได้ปกตินะครับมีไฟเลี้ยงแบตอยู่มีไฟเลี้ยงคอยอยู่ก็วิ่งได้แต่ไม่เพียงพอนะครับที่จะสตาร์ทมือนะสตาร์ทมือไม่ติดเลยนะครับ คือแอมมันลดนะครับมันเหมือนกับไม่เก็บไฟประจุไฟอาจจะไม่เต็มหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมวัดให้ดูนะครับเช้านี้ถอดออกมาชาร์จแบตเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยใส่ลูกใหม่ไปเลยโดนไปอีกลูกหนึ่งนะครับนี่คือปัญหาถ้ารถไม่ขับนะ ผมสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึงนะอันนี้คือแบตใหม่ละนะครับ ก็สตาร์ทนิ่มๆทีเดียวนะครับติดเลยนะ คาบูก็ต้องดีนะครับอย่างที่บอกนะคาบูไม่ดีก็จบเดี๋ยวผมให้ดูอีกคันหนึ่งคันนี้นะ คันนี้จอดคลุมผ้าอยู่หลายวันแล้วผมกะว่าช่วงบ่ายแหละจะเริ่มนะครับทำก็คือ มีเปลี่ยนล้อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับตั้งกล้องก่อนนะ ผมจะติดเครื่องให้ดูคันนี้จอดนานนะว่าจะติดง่ายไหม ก็คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เอากลับมาเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนยางแล้วก็เก็บปัญหาน้ำมันรั่วซึมนิดหน่อยนะครับแต่ที่ผมจะให้ดูนะผมจะให้ดูเรื่องคาบูนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนคาบูไปแต่ว่าเป็นคาบูเทียมนะครับคาบูเทียม เหตุผลก็คือหนึ่งก็คือที่ใส่มาที่ติดมากับรถก็เป็นคาบูเทียมอยู่แล้วนะครับแล้วมันเสียไหลตูดเหมือนกันเลยกับคันที่ผมแก้นะครับไหลตูดแล้วก็สตาร์ทติดยากนะครับอย่างคันนี้ผมมาสุ่มดวงอยู่นะว่าจะติดหรือเปล่าจอดนานนะจอดนานหลายวันละเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวจะถ้าว่างก็จะเริ่มเลยนะครับจะเอาให้เสร็จก่อนปีใหม่คือมีเปลี่ยนวงล้อนะครับเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนยางนะครับขึ้นซี่ลวดใหม่แล้วก็ เก็บนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเสร็จก่อนปีใหม่เดี๋ยวจะ มาติดเครื่องดูนะครับ จอดทิ้งไว้นะครับนี่นะก็คือจอดทิ้งไว้ประมาณเป็นอาทิตย์นะ เดี๋ยวรอน้ำมันก่อนนะครับเปิดน้ำมันนะครับแล้วก็ ทีเดียวก็ยังติดอยู่นะครับ ที่ผมอยากจะสื่อก็คือเรื่องคาบูกับระบบไฟนะครับ คาบูไม่ดี ทำเครื่องให้ดีให้ตายยังไงก็ไม่สมบูรณ์นะครับนะ จะเห็นว่าสตาร์ททีเดียวทั้งที่จอดอยู่เป็นอาทิตย์นะรถคันนี้นะไม่ได้ขี่เลยนะครับจอดอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับถ้าว่างเดี๋ยวจะ ลุยต่อเลยนะครับต่อจากคันที่ผมแก้คาบูนั่นนะครับนะ อันนี้ผมจะเทียบให้ดูเรื่องระบบไฟกับเรื่อง คาบูนะครับเป็นหลักนะ คันนี้ถือว่า เดี๋ยวไปลอง test กันนะครับแล้วก็ถ้าจบก็คือรอไปส่งตอนเย็นเดี๋ยวคันนี้ช่วงบ่ายผมจะทำต่อเลยก็คือเปลี่ยน วงล้อเนี่ยเบิกใหม่แต่ว่าของใหม่ผมส่งไปชุบโครเมียมนะครับเพิ่มก็มีรื้อชุดล้อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วก็มีเก็บน้ำมันรั่วซึมนิดหน่อยตรงเครื่องนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูเรื่องคาบูว่าเวลาเราทำรถนะครับ บางคันน่ะดันทุลังเอาคาบู มือสองมาให้ผมใส่นะครับ แม้แต่งานบิ้วใหม่ทั้งคันก็มีนะ คาบูแท้แต่เป็นของมือสองนะครับพอเอามาใส่แล้วเกิดปัญหาบางทีจูนเบาไม่ได้น้ำมันไหลตูดแล้วก็สตาร์ทไม่ติดหรือว่าติดยากจอดข้ามคืนนะครับจอด 2-3 วันไม่ติดเลยนะครับแล้วก็เจ้าของรถก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบรถบางทีก็ดึงโช้คไม่เป็นมั่งไล่น้ำมันไม่เป็นมั่งก็เกิดปัญหานะครับ บางทีก็จะเกิดปัญหาว่าทำไม่จบอะไรต่างๆนะแต่บางทีผมก็แนะนำไปว่าคาบูไม่ดีนะครับ มันก็เกิดปัญหากันอยู่ดีนะเรื่องคาบูนะ คือคาบูเนี่ยซื้อมาบางทีบอกว่าเป็นคาบูแท้แต่มันมือสองใช้งานมาร่วม30 ปีนะครับ มันก็ไม่ดีนะคุณภาพมันไม่ได้ 100% สู้ของเทียมยังไม่ได้นะพูดตรงๆนะอันนี้ผมใส่ให้นะคะราคาหลักร้อยนะครับคือคันนี้ตอนที่ทำจบใหม่ๆนะก็มีปัญหาเรื่องสตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ติดบิดไม่ออกนะครับสตาร์ทติดยากติดแต่ว่าติดยากต้องรู้ใจนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ไปก่อนสำรองยังไงมันก็ราคาหลักร้อยนะครับถ้าเราได้คาบูแท้สภาพดีๆค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ ก็ทางเจ้าของรถก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนไปนะครับของเดิมที่ใส่มากับรถก็ไม่ดีละมันเป็นของเทียมเหมือนกันนะครับใส่มาก็เป็นของน่าจะ S90 นะครับน้ำมันไหลตูดปัญหาหลักเลยนะ พอผมใส่ลูกนี้ให้นะก็อย่างที่เห็นก็จอดอยู่เป็นอาทิตย์นะครับไม่ได้ขับไม่ได้ไปไหนเลยก็ผมสตาร์ทให้ดูนะ ทีเดียวติดเลยนะครับนะ แล้วก็การเดินเบานะครับประมาณนี้เลยนะครับ ดับเครื่องก่อน ก็คลิปที่3น่าจะชัดเจนนะครับเรื่อง เรื่องคาบูนะผมซีเรียสมากนะครับเรื่องคาบูนะว่าบางครั้งนะครับเราทำรถจะเดิมแค่ไหนก็เหอะถ้าคาบูมันไม่ดีนะครับมันก็จบระบบไฟไม่ดีมันก็จบนะครับนะผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าขนาดของเทียมบางทีก็ยังดีกว่าของแท้มือสองนะครับของแท้มือสองมันก็ต้องดีด้วยนะครับ ต้องดีต้องสมบูรณ์นะครับมันถึงจะดี 100% นะไม่ใช่ว่าบางคันนะผมเจอปัญหาพูดตรงนะปวดหัวคือซื้อมาให้ใส่ เน้นว่าเป็นของแท้แต่มันของแท้เก่าเก็บก็คือใช้งานมานานนะครับ ร่วม 30-40 ปีอย่างเงี้ยมันจูนเบาไม่ได้ไล่ยังไงก็ไม่จบนะครับมันก็เกิดปัญหานะครับนั่นคือปัญหาของรถเก่านะ อย่างคันนี้นะครับคาบูเทียมราคาหลักร้อยเลยนะครับใส่ขี่ได้นะครับบางอย่างเราใส่ไปก่อนนะครับผมจะเน้นเลยว่าใส่ไปก่อนเราไปเจอของแท้สวยๆค่อยซื้อใส่ทีหลังก็ได้นะครับเอาให้รถมันจบขี่ได้ไปก่อนนะครับแล้วกลับมาคันนี้นะครับ อย่างคันนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะ พอดีเดี๋ยวจะ ไปลองวิ่งนะครับสัก10 กิโล10 กว่ากิโลลองดูนะครับแก้ปัญหามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเรื่องคาบูนะเดี๋ยวติดเครื่องดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนแบตอีกลูกหนึ่ง ก็สตาร์ทนิ่มๆนะครับติดง่ายๆนะ สรุปลูกนั้นนะครับ ที่ติดรถมา เสียนะครับ ทั้งที่ก็เป็นแบตใหม่นะตอนที่บิ้วไปก็เป็นแบตใหม่ แต่อาจจะเป็นแบตเก่าเก็บหรือว่าพอหลังจากบิ้วไปเป็นปีอาจจะไม่ค่อยได้ขับนะครับแบตเตอรี่สำคัญนะครับถ้าเป็นรถสตาร์ทมืออะไรต่างๆนะรถที่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับยิ่งพวกระบบทองขาวเดิมนะครับที่ไฟเลี้ยงคอยนะ บางคันเนี่ยผมมานั่งทะเลาะกันกับเจ้าของรถเจ้าของรถบอกว่าแบตผมดีแบตผมมีไฟนะครับผมก็วัดโวลต์ให้ดูแบบนี้ว่ามันมีไฟนะครับเปิดไฟหน้าก็ติดนะแต่แอมมันไม่พอนะครับ แอมมันไม่พออย่างลูกนี้นะครับอย่างคันนี้ลูกนี้12 โวลต์ 11 แอมป์นะครับ11 แอมป์ 12 โวลต์แต่ดูโวลต์มันนะครับ มันเหลือ 11 โวลต์นะครับซึ่งมันไม่เต็มแสดงว่าแบตเสื่อมนะครับผมสรุปให้เลยนะแบตเสื่อมแต่มีไฟอยู่ถ้าเกิดถามว่าใช้ได้ไหมถ้าเราไปใช้ทั่วไปได้แต่ใช้สำหรับสตาร์ทมือไม่ได้นะครับสตาร์ทมือไม่ไหวนะครับอย่างตระกูลซูเนี่ยส่วนใหญ่สตาร์ทมือไม่มีไดสตาร์ทนะครับมันใช้ไฟเยอะเวลาสตาร์ทนะ อย่างถ้าแบตเต็ม 12 โวลต์เนี่ย เวลาเราสตาร์ททีมันจะดึงแบตลงมาประมาณเหลือ 7-8 โวลต์นึงนะมันจะดึงแบตทันทีเลยนะครับ มันไม่เหมือน Honda อย่างเงี้ยถ้าเป็น Honda เนี่ย ระบบไฟสตาร์ทมือทองขาวเดิมแต่ว่ามันมีไดสตาร์ทนะครับ ไฟไม่เยอะเท่าไหร่มันก็สตาร์ทติดนะยิ่งคันนี้นะครับผมแปลงไฟจาก 6 เป็น 12ไดสตาร์ทเดิมมันเป็น 6 โวลต์อยู่แล้วไฟ 6 โวลต์มันก็สตาร์ทได้นะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟก็คือไฟมีถึงแบตจะเสื่อมหรือว่าอะไรนิดหน่อยมันก็ยังสตาร์ทได้เพราะว่ามันเป็นไดสตาร์ทนะครับต่างกันนะครับซูนะครับไม่ว่าจะเป็น พวก K125 นะครับ มันเป็นทุ่นไฟนะครับทุ่นไฟใช้ไฟเยอะเวลาสตาร์ทมือก็จะเกิดปัญหานะครับ เรื่องก็เอา2เรื่องไปเลยคู่กันเลยเรื่องระบบไฟกับเรื่องคาบูนะครับ ไม่งั้นนะครับ หลายคนไม่เข้าใจเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรต่างๆนะ บางคันมองแต่ว่าจ่ายไปเยอะละนะครับ แต่รถไม่จบแต่บางทีแนะนำก็ไม่เอานะครับ ก็เกิดปัญหา บางทีก็ซื้ออะไรมาให้มั่งใส่ไม่ได้ หรือว่าไม่สมบูรณ์มันก็เกิดปัญหานะ อย่างคันนี้ก็เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เจ้าของรถใส่ไปก่อนนะครับ มันราคาหลักร้อยนะครับ ถ้าอยากได้สวยๆนะครับคาบูแท้ตรงรุ่นก็ค่อยไปหาใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าคาบูแท้ตรงรุ่นบางทีก็มือสองลูก 7-8 พันนะครับ มันก็แพงนะครับ ต่างกันก็แบบราคาหลักร้อยเนาะเอาเครื่องติดวิ่งได้ไปก่อนเงี้ยผมก็แนะนำนะ เดี๋ยวตัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง มันก็ทีเดียวนะ ทั้งที่รถผมไม่ได้ขับนะ จอดอยู่ เป็นอาทิตย์นะครับ ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ คาบูดีระบบไฟดีมันก็จะติดง่ายนะครับ นะ นี่คือปัญหานะครับ ปัญหา โลกแตกนะครับ ที่บางท่านไม่เข้าใจนะ ผมเปรียบเทียบให้ดูเลย2คันนะซูกับ Honda เลย ผมแก้เรื่องคาบูระบบไฟนะครับ แต่คันนี้ระบบไฟดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเครื่องเชียงกงนะครับ เครื่องเชียงกงมาเนี่ยก็คือระบบไฟ 100% นะครับ นะไฟชาร์จอะไรผมวัดดูแล้วก็คือ ยังเต็มปกตินะครับ เวลาวิ่งไฟขึ้นถึง15นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่จบเรื่องแบตเพราะว่าแบตมันเสื่อมนะครับ นะ โอเคนะครับสตาร์ทให้ดูรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะไปลองวิ่งนะครับสัก 10-20 โล